วันนี้พวกเราจะมาเยี่ยมชมมัสยิดมาดินาตุสซอริฮัตกันครับเชิญชมภายนอกก่อนครับเชิญชมภายในมัสยิดกันครับซึ่งมีการตกแต่งอย่างสวยงามตอนนี้ศาสนิกชนกำลังเดินทางมาละหมาดในวันศุกร์กันครับ ก่อนละหมาดจะมีการอาบน้ำละหมาดก่อนครับผู้มาละหมาดกำลังนั่งฟังคุตบะเพื่อรอการละหมาดศาสนิกชนทั้งชายและหญิงกำลังทำการละหมาด ตอนนี้ทุกคนละมาเสร็จก็เดินทางกลับเลยครับผมก็แทนจากโรงเรียนวัดพรยสวรรค์จะมาขอถามเกี่ยวกับสุราเหนือครับในกลุ่มเรามาตุลลอ,ลอลรอเวลาตุบแล้วสุราเหนือก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแล้วมีประวัติอย่างไรครับมัสยิดเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มี การบันทึกประวัติศาสตร์ที่แน่นอนเีพยงแต่ว่าเป็นการเล่าขานต่อๆกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษู่ยาตายายว่าความเป็นมาของมัสยิดเนี่ยเป็นยังไงสร้างเริ่มจากอาคารเป็นรูปแบบไหนเป็นโรงสังกสีเล็กๆแล้วก็มีการขยายต่อเติมจนกระทั่งสภาพที่น้องๆเห็นในปัจจุบันเนี่ยว่ามันเป็น มัสยิดที่อยู่กลางชุมชนแล้วก็รายล้อมไปด้วยบ้านเรือนของประชาชนอยู่มัสยิดต้องทำอะไรบ้างกับกิจกรรมมาชนิดอ,อยู่มัสยิดหน้าที่ของมุสลิมทุกคนนะครับก็คือไม่ว่าจะอยู่มัสยิดหรือว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็ต้องหนึ่งเป็นคนที่จงรักภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ กิจวัตรที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการละหมาดการมีมัสยิดเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ทุกคนในชุมชนเนี่ยที่เขาเรียกว่าสับบุรุษเข้าใจคำว่าสับบุรุษไหมครับน้องๆสับบุรุษก็คือสมาชิกสมาชิกที่เป็นสมาชิกของมัสยิดเนี่ยไปรวมตัวกันเพื่อที่จะทำการ กราบไหว้หรือว่าทําการสุญต่อพระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการมีมัสยิดก็คือมัสยิดจะเป็นเหมือนจุดศูนย์รวมนะครับเข้าใจไหมเหมือนจุดศูนย์รวมของคนทุกคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเขาจะต้องมาเจอกันแล้วมาทํากิจกรรมร่วมกันนะครับจุดประสงค์หลักคือการละมานะครับอย่างที่สอง มัสยิดนอกจากเป็นจุดศูนย์รวมทั้งเรื่องของจิตวิญญาณแล้วเนี่ยก็จะเป็นจุดศูนย์รวมทั้งเรื่องการศึกษาการอบรมผมเพาะเด็กๆเยาวชนอย่างน้องๆเนี่ยให้เติบโตมาเป็นคนดีเป็นมุสลิมเป็นคนมุสลิมเป็นคนที่นับถือิสลามที่มีความเพ่งคัดปฏิบัติตนให้เป็นคนดีของสังคมก็ขอขอบคุณว่าอิมามที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสุราเนร้บ Oh. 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 สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับบ้านน้ําตาลสดนะครับอยู่ที่ตํบาบลสะเพลล่มนะครับเราจะมาดูวิธีการทําน้ําตาลสดกันนะครับนี่เป็นบรรยากาศของดงตาลขณะนี้กําลังเดินทางไปขึ้นต้นตาล ตอนนี้กำลังจะถึงต้นตาลที่นำกระบอกไปรองน้ำตาลไว้ต่อไปจะขึ้นไปเก็บน้ำตาลตอนนี้ได้น้ำตาลสุดแล้วกำลังกลับ ตอนนี้นำน้ำตาลสดเทลงกระทะเพื่อต้มให้เดือดแล้วกรองให้สะอาดก่อนนำไปขายลุงครับอันนี้มันเป็นอุปกรณ์ทำว่าประทำอะไรแล้วปุ๊กไม้นวดไม้ไมนวดต,ตัวผู้อ๋อไม้นวดเวลานวดสามวันแล้วก็ดองอนี่คือไม้นวดตวเมีอ๋อครับผมแล้วนวดเพื่อให้ได้อะไรครับน้ำน้ำน้ำครับแล้วสองอันนี้ใช้แบบร่วมร่วมกันได้ไหมครับไม่ได้ครับ เพราะันนี้นจะใช้เป็นงวงผมจะแบนอันนี้เข้าวตามร่องลูกนะตรงเมียขอบคุพวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนวัดพุทธไทยสวรรค์ขอขอบคุณลุงอุสมานที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำน้ำตาลศด้วยนะครับอขอบคุณ<ะ>ครับ,<ะ>รบมาเรียนรู้การทำน้ำตาลสพข,ของคนตำบลสพรุมซึ่งเป็นอาชีพที่มีมายาวนานและขอบคุณทุกท่านที่ให้เกี่ยวกับความรู้ ขอบคุณครับ